เกิดวังปารุสก์ เล่มที่สาม สมัยยุทธภัย พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ คำนำภาคที่สาม เกิดวังปารุสก์เล่มที่สองได้ประสบการต้อนรับจากผู้อ่านอย่างมากมายรวดเร็ว จนในที่สุดก็เท่าเทียมกับเล่มที่หนึ่ง ย่อมนำความปิติยินดีมาสู่ข้าพเจ้าผู้แต่งเป็นอันมาก ได้คิดว่าจะลงเอยเสียเมื่อจบเล่มสอง เมื่ออายุสามสิบกว่าๆ แต่มีผู้ขอร้องให้แต่งเล่มสามอีก สำนักพิมพ์อุดมก็มีความเชื่อมั่นในความประสงค์ของประชาชน ถึงกับยินดีจะสละทุนพิมพ์เล่มสามนี้ขึ้น ข้าพเจ้าจึงย่อมมีความหวังว่าเล่มนี้ก็จะมีผู้ซื้ออ่านมากเท่ากับเล่มหนึ่งและเล่มสองอีกครั้งหนึ่ง การแต่งเรื่องของตนเองผู้ไม่เป็นคนสำคัญอะไรเลยเกิดมาเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติ ก็แต่อย่างน้อยที่สุด ควรจะจบลงเอยกันได้เสียทีหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอจบหนังสือเรื่องนี้ในขณะถึงเวลาข้าพเจ้าอายุสี่สิบบัดนี้ จะขอหันกลับไปแต่งเรื่องวีรบุรุษชั้นเอกที่ได้ทำการสำคัญจริงๆในโลก เพื่อให้ท่านอ่านสำหรับการบันเทิงหรือสำหรับความรู้ก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าได้ทั้งสองอย่างก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น ในที่สุดนี้ขอขอบใจท่านผู้อ่านทั้งหลาย ที่ได้มีใจดีเอาใจใส่ในการทดลองของข้าพเจ้า คือการเขียนอัตชีวประวัติภาษาไทยด้วยความจริงแท้แท้ทั้งสิ้น จุลจักรพงศ์ บ้านเทรเดซี่ มณฑลคอร์นวอลล์ ประเทศอังกฤษวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บทที่ ยี่สิบเอ็ด กลับเมืองอังกฤษ เมื่อได้ล่ำลาเพื่อนฝูงที่มาส่งที่เมืองสิงคโปร์แล้วเรือก็ออกจากท่าเมืองนั้น เดินทางกลับมาทวีปยุโรป เรือวิกตอเรียเป็นเรือของบริษัทอิตาเลียนลอยด์คริสติโน ออกจะมีขนาดเล็กคือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน แต่ก็เป็นเรือสร้างใหม่สะอาดสะอ้านโอ่โถงและสบายดี มีเสียอยู่ก็แต่เรื่องห้องกินอาหารเป็นห้องเย็น อันเป็นผลของความตั้งใจดีของบริษัทเรือ แต่กลับได้ผลตรง แต่กลับได้ผลตรงกันข้าม คืออากาศในห้องนั้นเย็นผิดแปลกกับอากาศธรรมดาภายนอกจนเกินไป เข้าไปในนั้นเหมือนถูกจับเข้าไปใส่ไว้ในตู้น้ำแข็ง ไม่มีใจกินอาหารอันปรุงอย่างโอชารสได้ตามอารมณ์ มัวแต่รู้สึกหนาวข้างสั่นเสียมากกว่า ครั้นออกมาข้างนอกก็ประสบอากาศร้อนผิดกันอย่างมาก เรามาด้วยกันห้าคนคือข้าพเจ้ากับริสบ้า พีระและซีริล และมีอาพัสกลับมาด้วย การเดินทางเป็นไปโดยเรียบร้อยไม่มีอะไรพิเศษ มีข้อเสียอยู่ก็คือเมฆหมอกของการมหาสงครามกำลังเริ่มครอบคลุมโลก ทั้งนี้เพราะฮิตเลอร์ได้เข้ายึดประเทศเชโกสโลวาเกียเสียทั้งหมด ส่อให้คนทั่วได้เห็นได้ว่าฮิตเลอร์เสียสัตย์ต่อการตกลงกันในที่ประชุมณเมืองมิวนิกเมื่อปีก่อน อันมีการตกลงกันอย่างแน่นอนว่าเมื่อได้ดินแดนที่มีคนเยอรมันอยู่อย่างมาก กลับคืนมาอยู่ในการปกครองของเยอรมนีแล้ว จะไม่ต้องการดินแดนของชนชาติอื่นต่อไปเลย แต่นี่กลับไปยึดเอาดินแดนของเชโกสโลวาเกีย ฉะนั้นใครจะไปเชื่อได้ว่าจะไม่คิดบุกรุกดินแดนชาติอื่นอีกต่อไป เมื่อเรือถึงเมืองเอเดนก็ได้ข่าวอันน่าตกใจว่ามุสโสลินีก็เอาอย่างฮิตเลอร์ ได้หาเรื่องส่งกองทหารเข้ายึดประเทศอัลบาเนีย จึงเลยให้เป็นที่น่ากลัวยิ่งขึ้นว่ามหาสงครามโลกอาจจะบังเกิดเป็นแน่ เพราะอังกฤษและฝรั่งเศสก็จะไม่ยอมให้เยอรมนีและอิตาลีรุกรานอีกต่อไป ฉะนั้นอังกฤษและฝรั่งเศสจึงรับรองต่อโปแลนด์ รูมาเนียและยูโกสลาเวียว่าถ้าประเทศเหล่านี้ถูกรุกรานมหาประเทศทั้งสองก็จะต้องเข้าช่วยทันที แต่เมื่อเราอยู่ในเรือเวลานั้นยังไม่แน่ใจทันทีว่าอังกฤษและฝรั่งเศสจะไม่ช่วยอัลบาเนีย ฉะนั้นจึงเกิดมีความกลัวกันขึ้นว่าอาจจะมีมหาสงครามบังเกิดขึ้น เมื่อเรายังอยู่กลางทะเลและยังไม่ถึงยุโรป ความรู้สึกของชาวเรือที่เป็นอิตาเลียนนั้นแบ่งได้ออกเป็นสองพวก พวกหนึ่งคิดว่าจะมีสงคราม เมื่อมีแล้วก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วย เช่นหัวหน้าในบาร์ถึงกับพูดอย่างอมยิ้มว่า ถ้าสงครามเกิดขึ้นเรือรบอังกฤษเขาก็จะจับเรือเราไปได้อย่างง่ายดาย พวกเราอิตาเลียนก็จะได้ไปเป็นเชลยศึกอยู่ในอินเดียก็จะสบายดี อีกพวกหนึ่งคิดไปคนละอย่าง เขาแน่ใจเสียทีเดียวว่าจะไม่มีสงครามโลก โดยอ้างเหตุผลว่าอังกฤษกลัวเราไม่มีสงครามหรอก เพราะอังกฤษจะไม่กล้าทำสงครามกับอิตาลี ช่างตัดผมเป็นคนหนึ่งในพวกนี้เมื่อถูกยืนยันถามเขาว่าถ้าเกิดสงครามแล้วเรือลำนั้นจะทำอย่างไร เขาก็ไม่ตกอกตกใจอวดว่าก็จะรีบหนีเข้าไปอยู่ได้ที่มัสซาวา มัสซาวา อันเป็นเมืองท่าของอิตาลีริมฝั่งทะเลแดง เมื่อต่อมาภายหลังมหาสงครามได้บังเกิดขึ้นจริงๆ ครั้นถึงเวลาที่อิตาลีพ่ายแพ้อังกฤษอย่างวินาศทั้งทางบกและทางเรือ มีทหารอิตาเลียนยอมให้ถูกจับเป็นเชลยศึกนับเป็นแสนๆ ข้าพเจ้าอดนึกถึงช่างตัดผมในเรือวิกตอเรียไม่ได้ว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่แล้ว เขาจะรู้สึกอย่างใดเมื่อหวนรำลึกดูว่าตัวนั้นเคยพูดอยู่เสมอว่า อังกฤษกลัวอิตาลี อังกฤษกลัวอิตาลี มหาสงครามก็ไม่เกิดขึ้นเพราะอัลบาเนีย ดังเป็นที่ทราบกันอยู่ทั่วไปแล้ว เรือวิกตอเรียก็ไปถึงเมืองเนเปิลในอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มารดาและพี่สาวคนที่สองของลิสบาเข้ามาคอยพบพวกเราอยู่ เมืองเนเปิลเป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้าอุมแบร์โต มกุฎราชกุมารอังกฤษ ผู้ทรงเป็นเพื่อนของข้าพเจ้าตามที่ตะตามที่กะกันไว้เดิมนั้น เจ้าฟ้าอุมแบร์โตจะเชิญข้าพเจ้าลิสบา พีระและซีริลไปร่วมโต๊ะเสวยที่พระราชวัง และจะตามเสด็จไปดูละครโอเปร่าภายหลังทั้งเจ้าฟ้ามารีโจเซ พระชายาก็จะเสด็จร่วมโต๊ะเสวยด้วย สองวันภายหลัง พวกสตรีก็จะกลับอังกฤษ แต่พีระกับข้าพเจ้าจะคงพักอยู่กับเจ้าฟ้าอีกสองสามวัน เมื่อจะจัดการตระเตรียมกันเช่นนั้นแล้วก็เป็นข้อที่จะส่อให้เห็นว่า ความเข้าใจที่เคยมีกันอยู่ว่าถ้าเจ้านายไทยไปมีชายาเป็นฝรั่ง เจ้าชายและเจ้าหญิงฝรั่งจะรังเกียจและไม่รับรองก็เลยเป็นอันว่าล้มเลิกไปหมดแล้ว แต่ขอให้เจ้านายไทยแต่งงานกับฝรั่งอย่างถูกต้องโดยได้รับพระบรมราชานุญาตและแต่งกับสุภาพสตรีที่เรียบร้อย ทางเจ้านายฝรั่งก็ไม่รังเกียจในที่สุดเมื่อไปถึงเมืองเนเปิลจริงๆ การที่ตระเตรียมกันนั้นก็ล้มเลิกไปเกือบหมด ทั้งนี้เพราะเรื่องอัลเบเนียสำเร็จไปอย่างรวดเร็ว เจ้าแผ่นดินอัลเบเนียเดิมคือพระเจ้าโซกได้หลบหนีไป รัฐบาลอัลเบเนียใหม่ย่อมถวายราชสมบัติแด่พระเจ้าแผ่นดินอิตาลี มีพิธีถวายมกุฎที่กรุงโรม เจ้าฟ้าอุมเบโตจึงบังเอิญต้องเสด็จไปกรุงโรมเสียเมื่อวันที่พวกเราไปถึงเมืองเนเปิล ถึงแม้นว่าจะไม่สามารถเสด็จอยู่ได้ด้วยพระองค์เอง เจ้าฟ้าอุมเบโตก็ส่งองครักษ์ทหารม้ามาต้อนรับ เมื่อถึงเมื่อเรือถึงท่ามีช่อดอกไม้ส่งมาประทานลิสบากับซีริล ทั้งวันรุ่งขึ้นก็ส่งประทานเรือยนต์มาให้ข้าพเจ้าพาลิสบา ซีริล มารดาและพี่สาวลิสบาไปเที่ยวกับเกาะคาปรี อันเป็นที่เที่ยวซึ่งมีผู้นิยมกันมาก ค่ำวันนั้นเองก็โปรดให้องครักษ์มาพามารดาและพี่สาวลิสบาให้ได้เข้าไปดูพระราชวัง ทั้งนี้เพราะพระราชวังที่เนเปิลใหญ่โตมหึมามาก เพราะเคยเป็นพระราชวังหลวงของพระราชวงศ์บุกบองอันเคยปกครองประเทศซิซิลีทั้งสอง เมื่อยังแยกอยู่เป็นเอกราชก่อนที่อิตาลีจะรวมกันเป็นประเทศเดียวกัน วันรุ่งขึ้นจากนั้นลิสบาพร้อมด้วยมารดาและพี่สาวของเขารวมทั้งซีเรียลก็เดินทางโดยรถไฟกลับประเทศอังกฤษ พีระและข้าพเจ้าคงอยู่ที่เนเปิลต่อไปอีกสามวัน เพื่อจะได้เฝ้าและคุยกันกับมกุฎราชกุมาร ต่อมาภายหลังข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้อยู่เฝ้านานถึงเพียงนั้น เพราะในไม่ช้าก็บังเกิดมหายุทธสงคราม ทำให้ข้าพเจ้าหมดโอกาสที่จะได้เฝ้าไปอีกถึง สิบเอ็ด ปี ในคืนแรกของวันที่เสด็จกลับมาเจ้าฟ้าอุมแบโตทรงเชิญพีระกับข้าพเจ้าไปร่วมโต๊ะเสวยในพระราชวัง เป็นการเลี้ยงอย่างทางการ เราทั้งสองแต่งเครื่องราตรีหางยาว เจ้าฟ้าคงเครื่องทหารบก สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงมารีโจเซพระพระราชายาเสด็จออกร่วมโต๊ะด้วย นอกจากนั้นก็มีนายทหารชั้นนายพลร่วมโต๊ะอีกหลายท่าน มีนางสนองพระโอษฐ์มีองครักษ์ประจำพระองค์อีกด้วย เจ้าฟ้าหญิงซึ่งข้าพเจ้าเคยได้พบ และรู้จักกันมาก่อนแล้วนับครั้งแรกเมื่อคราวไปเบลเยียม ท่านทรงแสดงความเสียพระทัยมากที่ลิสบาและซีเรียล กลับไปเสียแล้วจึงไม่ทรงมีโอกาสจะได้พบ ครั้นเสร็จการเสวยแล้วเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ก็พาเราทั้งคู่ไปดูละครร้องใหญ่ชนิดโอเปร่า โรงละครอยู่ภายในพระราชวังนั่นเอง เราเดินกันไปภายในพระราชวัง โดยไม่ต้องออกไปภายนอกเลย เมื่อเสด็จเข้าในบล็อกหลวง คนดูละครทั่วไปที่กำลังนั่งคอยอยู่แล้วในโรงละครต่างก็ตื่นเต้น ลุกขึ้นปรบมือโห่ร้องถวายพระพร แสดงความจงรักภักดีทำให้ข้าพเจ้าผู้ยืนอยู่ข้างพระองค์ ย่อมรู้สึกปิติยินดีด้วยกับพระองค์ท่าน ในระหว่างละครหยุดพักสลับฉากก็ทรงพาเข้าไปในห้องประทับเล่นอันมีอยู่ติดกับบล็อกหลวง ทรงเลี้ยงเหล้าแชมเปญมีการคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานและสนิทสนม นอกจากการเลี้ยงเป็นทางการในวันนั้น เราทั้งสองยังได้เฝ้าอีกทุกๆวันจนกว่าจะออกจากเนเปิล แต่เฝ้าองค์มกุฎราชกุมารเท่านั้น ทั้งนี้เพราะภรรยาของเราทั้งสองไม่อยู่ เจ้าฟ้าหญิงจึงมิได้เสด็จออกอีก เราจึงพบกับเจ้าฟ้าอย่างชายหนุ่มๆด้วยกัน ชั่วแต่ท่านมีองครักษ์สองคนตามเสด็จมาด้วยเสมอ ท่านทรงพาเราขึ้นรถยนต์ไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆ ร่วมโต๊ะเสวยกลางวันในที่ต่างๆเหล่านั้น ในตอนค่ำก็เสด็จมาเสวยกับเราที่โรงแรม ซึ่งที่จริงท่านก็ยังทรงเป็นเจ้าของบ้านอยู่ดี เพราะก้าเพราะค่ากินอยู่ที่โรงแรมนั้นมกุฎราชกุมารทรงประทานชำระให้ทั้งสิ้น เมื่อเสด็จมาเสวยพระกายอาหารค่ำโปรดเสวยในห้องกินอาหารใหญ่ทั่วไปของโรงแรม แทนที่จะให้จัดเสวยในห้องไพรเวท เมื่อทรงพระดำเนินเข้าไปในห้องกินอาหารทรงผ่านโต๊ะใดโต๊ะใดคนที่นั่งกินอาหารอยู่ที่โต๊ะนั้น ก็ลุกขึ้นยืนถวายคำนับทันที นอกจากชาวต่างประเทศบางคนที่ตกลงใจไม่ได้ว่าจะลุกขึ้นดีหรือนั่งดูอยู่เฉยๆดีเลยทำท่าทางเปิ่นๆอย่างชอบกลอันหนึ่ง ขณะที่ประทับเสวยอยู่ถ้ามีผู้ใดกินเสร็จหรือเพิ่งจะเข้ามาในห้องต้องเดินผ่านโต๊ะเสวย เขาก็ต้องหยุดถวายคำนับทุกๆคน แล้วก็ทรงก้มพระเศียรและทรงยิ้มรับเขาตอบเขาทุกๆครั้งไม่มีขาด สังเกตได้ว่าชาวอิตาเลียนในสมัยนั้นเขาแสดงความเคารพนับถือพระราชวงศ์อย่างดียิ่ง ครั้นเสวยเสร็จก็เสด็จขึ้นไปยังห้องนั่งเล่นของเราภายในโรงแรมคุยกันบ้างเล่นอะไรต่างๆบ้าง ทั้งนี้เพราะพีระชอบการเล่นแข่งขันต่างๆ มีเครื่องเล่นแข่งขันอย่างใหม่ๆและแปลกๆหลายอย่าง เป็นของขบขันอยู่ข้อหนึ่งที่ในการเล่นแข่งขันต่างๆนั้น เจ้าฟ้าอุมเบโตออกจะทรงเป็นเจ้านายอยู่หน่อยหนึ่ง คือโปรดที่จะชนะและไม่สู้จะพอพระทัยเมื่อทรงแพ้ ส่วนพีระนั้นก็เป็นคนชอบ คนที่ชอบชนะอย่างรุนแรงเสียด้วย ฉะนั้นในการเล่นบางครั้งเจ้าฟ้าเกือบชนะอยู่ อย่างหวุดหวิด พีระก็กลับ เอาชนะเสียได้ทุกคราว เมื่อเจ้าฟ้าเสด็จกลับไปแล้ว ข้าพเจ้าบอกพีระว่าถ้าเธอได้เคยเป็นมหาดเล็กทูลหม่อมหลวงแล้ว ท่านจะต้องไม่โปรดเป็นอย่างแน่ เพราะข้าพเจ้าจำได้ว่าในการละเล่นต่างๆ ทูลหม่อมหลวงท่านก็โปรดชนะเสมอๆ และพวกข้าราชการสำนักเขาเก่งกาจมากในการที่จะทำให้ท่านดูทรงชนะได้ เพราะความสามารถของพระพระองค์ท่านเอง นอกจากเสด็จมาที่โรงแรมในเวลาค่ำ มกุฎราชกุมารยังโปรดพาข้าพเจ้าและพีระขึ้นรถยนต์ไป ดูสถานที่ต่างๆ และร่วมโต๊ะเสวยกลางวันโดย เสด็จโดยมีรถยนต์สองคัน พระองค์เองข้าพเจ้าและพีระ ไปในรถพระที่นั่งองครักษ์สองคนนั้นตามเสด็จไปด้วยอีก ในรถอีกคันหนึ่ง ฉะนั้นเวลานั่งในรถพระที่นั่งจึงเป็นโอกาสดีที่สุด เพื่อจะคุยเรื่องลึกซึ้งและสนิทสนม เพราะไม่มีผู้ใดอื่นเช่นองครักษ์จะมีโอกาสได้ฟังด้วย แต่ก่อนก่อนมานั้น ข้าพเจ้ามิได้สู้จะได้คุยกับท่านในเรื่องการเมืองและการต่างประเทศ มักจะมัวคุยกันแต่เรื่องสนุกสนานรื่นเริง หาเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องส่วนตัว คราวนี้เพราะข้าพเจ้ากำลังหนักใจและเกรงกลัวว่าจะเกิดมหาสงครามขึ้น จึงอดไม่ได้ที่จะต้องทูลถามถึงการเมือง คืออยากจะทราบว่าอิตาลีนั้นเป็นสัมพันธมิตรของเยอรมันอย่างเต็มที่จนถึงกับว่าถ้าเยอรมนีรบก็จะต้องรบด้วย ข้าพเจ้าทราบดีว่าถึงแม้ว่าท่านจะทรงนับถือข้าพเจ้าเป็นเพื่อนแต่เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองของท่าน จะตัดกับชาว ต่างประเทศก็ต้องระวังมากๆ ทั้งนี้เพราะเจ้านายไม่ว่าในประเทศใดถ้าทรงอยู่ในลำดับที่จะได้รับความเคารพของรัฐมนตรีแล้ว เขามักจะพูดคุยกับท่านอย่างเปิดเผย ฉะนั้นเจ้านายจึงมักจะทรงทราบเรื่องภายในเกี่ยวกับนโยบายของประเทศ จะทรงพูดจะทรงคุยกับชาวต่างประเทศจึงต้องระมัดระวังอย่างที่สุด เจ้าฟ้าตรัสว่าในเวลานั้นอิตาลีกับเยอรมันยังหาได้มีสัญญาเป็นสัมพันธมิตรต่อกันไม่ ฉะนั้นถ้าประเทศใดทำการสงครามก็ไม่จำเป็นที่อีกประเทศหนึ่งจะต้องเข้าช่วยทันที